อ่ามีพี่น้อง นะเสนอ มานะก็ลองไปดูนะเดี๋ยววันหน้าค่อยเอามานะค่อยเอามานะอธิบายต่อนะเป็นความสอดคล้องกันโอ้โหหลายสูตรทีเดียวนะ ก็จริงนะแต่ละสูตรจะสอดคล้องกันหมดเลยนะ บอกขอเสนอ อ่าเรียนอาจารย์ข้าวขอเสนอพระสูตรนะ ดีรัจฉานกถาสูตรพระไตรปิฎกตรงที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม พูดขยายเสริมนะพูดสอดคล้องกับข้อ นะกถาวัตถุ นะยี่สิบสี่ข้อที่หกสิบเก้านะ นะเอาเอาเดี๋ยววันหน้านะวันหน้าโอ้โหสนุกนะกถาวัตถุนี่เนาะสนุกจริงๆเลยนะ กถาวัตถุกับกำลังสี่นะ นะโอ้โหสอดคล้องกัน นะมีอะไรได้หลายอย่างสอดคล้องกัน อ่าอยู่ในชีวิตประจำวันนี่แหละนะเนี่ยบอก พูดสอดคล้องอะไรเนี่ยอ่านยากยากนะเขียนคราวหน้าเป็นด็อกเตอร์ก็เขียนนั่นหน่อยนี่ด็อกเตอร์นั่นเขียนมา เขียนเนี่ยอ่านยากยากอืม ฮะ อ่าเอาไมค์พูดเองดีกว่านี่นะเออนะเอาเอาเอาไมค์ไปหน่อยสิ ด็อกเตอร์ภูเพียรธรรมนะ มันมีข้อสอดคล้องกับเขียนแล้วก็อ่านยากยาก
ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ
อ้าวอ้าวเอาว่าไงอ้าวลองลอง
ทดสอบได้ยิน
ดังแล้วดังแล้วดังแล้ว
กราบคารวะอาจารย์ค่ะ
อ้าวสาธุ
เจริญธรรมพี่น้องท่านนะคะ จริงตั้งใจก็จะไม่ได้ไปยื่นให้อาจารย์ แต่เห็นอาจารย์ยังอ่านอยู่
อ่ะ เร่งเสียงขึ้นหน่อยสิ ก็ดังอยู่เหมือนกันนะทางบ้านคงได้ยินนะแต่ทางนี้ก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ พูดดู
ทด ทดสอบ
อ่าดังแล้ว
ค่ะ ขอโอกาส จริงแล้วตั้งใจสิ่งที่จะนำเสนอ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปยื่นก็รู้ว่าเขียนไว้ดี ถ้าตั้งใจจะไปยื่นจะเขียนให้ดีกว่านี้นะคะ ก็จริงแล้วเพราะอาจารย์นำเสนอกถาวัตถุวันนี้นะคะ อาจารย์พูดถึงกถาวัตถุสิบนี้ที่ได้ศึกษามาเนี่ยค่ะ เปิดในธรรมพุทธสุดลึกจะเห็นเดรัจฉานกถา ดิรัจฉานกถานะคะ ก็เคยสงสัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าท่านตรัสไม่ให้พูดเรื่องเหล่านี้นะคะ ซึ่งมียี่สิบแปดข้อ อยู่ในธรรมพุทธสุดลึกค่ะ ดิรัจฉานกถายี่สิบแปด คือเรื่องที่ไม่ควรพูด เพราะไม่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นการประพฤติพรหมจรรย์เบื้องต้น ไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายวงเล็บกิเลส ความคลายกำหนัด ความดับวงเล็บกิเลส ความสงบ ความรู้ยิ่ง ความตรัสรู้ ความนิพพาน วงเล็บกิเลสสิ้นเกลี้ยง ดิรัจฉานกถามีหลายอย่างคือ เรื่องพระราชาข้อหนึ่ง ราชาราชกถา สอง เรื่องโจร โจรกถา สาม เรื่องมหาอมาตย์ วงเล็บมหามัตตกถา สี่ เรื่องกองทัพ เสนากถา ห้า เรื่องภัย พยกถา หก เรื่องรบ ยุทธกถา เจ็ด เรื่องข้าว อันนกถา แปด เรื่องน้ำ ปานกถา เก้า เรื่องผ้า วัฏกถา สิบเรื่องที่นอนวงเล็บสยนกถาสิบเอ็ดเรื่องดอกไม้มาลากถา สิบสองเรื่องของหอมวงเล็บคันธกถาสิบสามเรื่องญาติวงเล็บญาติกถาสิบสี่เรื่องยานวงเล็บญาณกถาสิบห้าเรื่องบ้านคามกถา สิบหกเรื่องนิคมวงเล็บนิคมกถาสิบเจ็ดเรื่องนครวงเล็บนครกถาสิบแปดเรื่องชนบท ชนปทกถาสิบเก้าเรื่องสตรีวงเล็บอิทธิกถายี่สิบเรื่องบุรุษวงเล็บปุริสกถายี่สิบเอ็ดเรื่องคนกล้าหาญวงเล็บสุรกถายี่สิบสองเรื่องตอกวงเล็บวิสิกขากถายี่สิบสามเรื่องท่าน้ำวงเล็บกุมมะ พันธะ
อ่าสรุปแล้วมันมันสรุปแล้วก็ทุกเรื่องทุกเรื่องนั่นแหละนะแต่พูดไปแล้วมันเป็นพูดไปทุกเรื่องนะแต่พูดแล้วเสริมกิเลสนะอ่า
พันตทานกถา นั่นแหละ ค่ะ
ท่านยกตัวอย่างท่านยกตัวอย่างท่านเลยพูดให้มันหมดหมดครบครบ
ก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อความไปสู่นิพพานนะคะแต่ในวัตถุกถา
อืมอืม
ก็คือพูดสิบอย่างเนี่ยจะเป็นไปเพื่อสู่ความพ้นทุกข์
อืม
เพื่อความสิ้นคลายของกิเลสก็คือไปสู่นิพพานพออาจารย์เอาก็คือในนี้ค่ะในธรรมพุสุลึกเขาจะอ้างอิงถึงพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่ข้อที่เจ็ดสิบอันนี้อาจารย์เริ่มด้วยข้อที่ยี่สิบสี่ เออไม่ใช่เล่มที่ยี่สิบสี่ข้อที่หกสิบเก้า นะคะก็อาจารย์ก็อธิบายไงว่าไม่ว่าจะพูดเรื่องอะไรเรื่องอะไรถ้าไม่ไปสู่ความพ้นทุกข์นิพพานอันนั้นก็เป็นดิรัจฉานกถา
ใช่
ซึ่งก็เลยทำให้ตัวเองได้คลายความสงสัยที่ว่า ดิรัจฉานกถายี่สิบแปดเนี่ย มันทำไมพระเจ้าถึงได้ตรัสไว้ซึ่งมันก็คือสอดคล้องกับกถาวัตถุว่าถ้าเราศึกษาไปคู่กัน ที่ถ้าอาจารย์เปิดในกถาวัตถุยี่สิบเก้าที่อาจารย์พูดในตอนแรกเนี่ยค่ะ ก็เห็นแบบนั้นแล้วก็เลยว่าถ้าอาจารย์พูดไปสอดคล้องสิ่งที่อาจารย์นำเสนอวันนี้ค่ะก็ได้เห็นว่ากถาวัตถุและอาจารย์ก็พูดถึงสังคีติสูตร ในเล่มที่ยี่สิบห้าข้อสองร้อยแปดสิบเอ็ดใช่ไหมคะแล้วในกถาวัตถุเองในเล่มที่ยี่สิบสี่ข้อที่เจ็ดสิบก็พูดถึงว่าถ้าเราปฏิบัติกถาวัตถุเนี่ยค่ะจะมีส่งผลถึงพระอาทิตย์และก็พระจันทร์ ตรงนี้ค่ะมันก็สอดคล้องกับธรรมิกสูตร นะคะซึ่งอาจารย์ก็ขยายต่อให้แล้วในส่วนตัวตัวเองก็เลยเห็นว่านี่แหละค่ะใน ดิรัจฉาน กถาสูตรเนี่ยค่ะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรสอดคล้อง ในเรื่องของกถาวัตถุที่ช่วยขยายในส่วนของกถาวัตถุที่พระเจ้าตรัสไว้ที่พระภิกษุเธอพูดอะไรกัน สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นดิรัจฉานกถาซึ่งดิรัจฉานกถาพระพุทธเจ้าได้ยกตัวอย่างในในพระสูตรแต่ท่านไม่ได้พูดถึงยี่สิบแปดข้อแต่ในแรกๆน่าจะมีมั้งอาจารย์
อืม
ก็เลยว่าถ้าอาจารย์ได้ขยายตรงนี้มันก็จะสอดคล้องกันในหมวดของกถาวัตถุกับพระไตรปิฎกที่เชื่อมสอดคล้องกันก็ฟังอยู่ค่ะแต่ถ้าพอดีฟังแล้วไม่มีแล้วก็คือคิดว่า <laughs> ในส่วนตัวถ้ามันได้เสริมสูตรนี้เข้าไปมันก็จะครบสำหรับที่อาจารย์ได้สาธยายเรื่องของกถาวัตถุสิบมันจะสอดคล้องกันทุกเรื่องก็เลยนำเสนอ
อืม อ่ามันจะกลับกันมันจะกลับกัน
ใช่ตรงกันข้ามแต่ว่ามันอันนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันเราคิดถูกต้องถูกตรงหรือเปล่า
อ่าได้ได้
ที่เอามาอยู่ในนี้ค่ะ
ได้ก็ถูกต้องแล้วอ้าวสาธุ
ขอบพระคุณค่ะ
อ่ากถาวัตถุสิบมันก็ ตรงกันข้ามกับเดรัจฉานกถา ก็ตรงกันข้ามกับเดรัจฉานกถา เดรัจฉานหรือดิรัจฉานนั่นแหละ กถามันก็จะตรงกันข้ามกัน นะก็จะสอดคล้องกับใน ที่พระเจ้าตรัสนะ ที่โอวาทปาติโมกข์นะโอวาทปาติโมกข์เนี่ยท่านก็จะ นอกจากการละบาปมาเป็นกุศลทำใจให้ผ่องใสแล้วท่านก็จะพูดถึง นะ ถึงผู้รู้นะนิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา นะผู้รู้ทั้งหลายกล่าวไปสู่นิพพาน คือ สุขอย่างยิ่งหรือยิ่งกว่าสุขนั่นแหละนะยิ่งกว่าสุขที่พ่อครูว่ายิ่งกว่าสุขนั่นแหละสุขอย่างยิ่งที่เขาแปลกันก็คือยิ่งกว่าสุข ก็คือการชำระกิเลสเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะพูดเรื่องใดเรื่องใด ถ้าเป็นพุทธะก็จะต้องพูดไปสู่ความ หลุดพ้นจากทุกข์ ไปสู่นิพพานความหมดกิเลสความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งนั้นนะ ท่านจะมีปฏิภาณถ้าผู้รู้แท้ก็จะมีปฏิภาณที่จะกล่าวไปสู่ความพ้นทุกข์แต่ส่วนผู้ไม่รู้เนี่ยก็จะกล่าวไปสู่ ดิรัจฉานกถา จะพูดเรื่องอะไรอะไรมันก็จะกล่าวไปสู่ดิรัจฉานกถาหมดนั่นแหละพูดอะไรไปมันก็ไม่พ้นทุกข์พูดอะไรไปมันก็ไปเสริมกิเลส จะพูดเรื่องไหนเรื่องไหนมันก็ไปเสริมกิเลสทั้งนั้นแหละแต่ผู้ไม่รู้นะ แต่ ผู้รู้เนี่ย ก็จะพูดไปสู่ความพ้นทุกข์ นะนิพพานังปรมังวัฏันติพุทธาพุทธาพุทธะคือผู้รู้ ผู้รู้แท้สัตบุรุษก็จะกล่าวไปสู่ความพ้นทุกข์เท่านั้น นะอื่นจากนี้ไม่มีกล่าวอะไรไปก็จะกล่าวไปสู่ความพ้นทุกข์ทั้งนั้น นะ อย่างนี้เป็นต้น นะ ก็จะมีที่พระพุทธเจ้าตรัสนะที่เราสวดมนต์แต่ละวันนะตอนเช้าๆแต่ก่อนก็มีสวด จริงๆในพระไตรปิฎกน่าจะอยู่ในเล่มที่สิบนะมันจะมีนะผู้รู้กล่าวไปสู่นิพพาน น่าจะอยู่ในเล่มที่สิบข้อที่เท่าไหร่นะ เท่าที่ เห็นในผู้รู้ในกล่าวไปสู่นิพพาน นะ อันเป็นสุขอย่างยิ่งหรือยิ่งกว่าสุขเท่านั้นนะนะท่านไม่กล่าวไปสู่อย่างอื่น เดี๋ยวหน้าจะอยู่กันตรงไหนนะ จะมีกุศลได้เห็นไหม นะ โอวาทปาติโมกข์ นะที่ ต่อจาก สัพพปาปัสสะกรณังกุศลสุปสัมปทา แล้วก็สัจจิตตปริปริโยทปนังมีมีนี่ที่ต่อไปอย่างนั้นอยู่อีก อ่าไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะเคย ฮะ เล่มที่ยี่สิบห้าใช่ไหม ยี่สิบสี่เอาลองดูนะ โอวาทปาติโมกข์ไปดูเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่ยี่สิบสี่ แล้วเราจะเห็นชัดถึง หน้ากถาวัตถุสิบที่สอดคล้องกัน เล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่